ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ
รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับคุณรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเชฟเบเนสนะครับ อ่ะ ตอนนี้มีเวลาทำแล้วนะครับ เกี่ยวกับคลิป เรื่องของการที่เราจะไปหา จี เอ็ม กันนะ ซึ่งจุดที่เขาให้เราไปหาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเออจริงๆต้องมี ห้า เพราะว่าเราต้องสตาร์ทที่เวเลียนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ให้เรามาหา เอ็น พี ซี จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม Silver เนาะ คนแรกนะครับ เขาจะอยู่ที่เวเลียนะ นี่ แล้วก็ทำเพื่อรับเหรียญตัวนั้นนะครับ เขาจะอยู่ตรงข้ามกับทารานาเดโฟนะ ทีนี้เขาจะบอกว่าให้เราอ่ะไปหา จี เอ็ม Gold นะครับ ซึ่ง เอ่อ จี เอ็ม เนี่ย เขาจะอยู่ในแต่ละพื้นที่ นะ เขาจะอยู่ในแต่ละพื้นที่ ที่แรกเนี่ย เอ่อ ที่เราควรจะไปเนี่ย เขาบอกว่าอยู่ตรงเซเลคาน นะครับ เขาอยู่ตรงเซเลคาน ก็ เซเลคานอยู่ฝั่งนี้ จากนั้นที่ต่อมานะครับ เขาจะบอกว่าอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่ประตูบาฮัน อ่า อยู่บาฮัน แล้วก็หมู่บ้านแอล แล้วก็น้ำตกเอเบอร์กาดนะครับ ทีเนี้ย ถ้าเรา ถ้าเราเรียงตาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันจะวิ่งแปลกๆ นึกออกไหม ถ้าเราเรียงตาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เนี่ย อยู่นี่ สอง จะอยู่ที่นี่ นะครับ แถวประตูบาฮันนะ จะอยู่แถวนี้ แล้วก็ สาม จะอยู่หมู่บ้าน L หมู่บ้าน L จะอยู่นี่ แล้วก็ สี่ จะอยู่ตรงน้ำตกเอเบอร์กาด น้ำตกเอเบอร์กาดเนี่ยจะอยู่ช่วงแถวโซนนี้ นะครับ คือพอมันเป็น พอมันเป็นแบบนี้ มันเลยทำให้ เวลาเดินทางอ่ะ มันแปลกๆ นึกออกไหม มันจะแบบวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งกลับ เออ มันแปลก ฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ถ้า ถ้ามันทำได้นะ ถ้ามันทำได้ก็คือข้ามได้เนี่ย ผมจะวิ่งอย่างเงี้ย เราจะวิ่งไปเซเลคานก่อน อ่ะ พอเราไปเซเลคานเสร็จเราไปหมู่บ้าน L จากหมู่บ้าน L เราจะแวะน้ำตก แล้วจบที่ประตู บาน มันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันข้ามได้นะ ถ้ามันข้ามได้ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เรามา หนึ่ง เสร็จแล้วโดดไป สาม ไป สี่ แล้วก็จบ สอง จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนการเดินทางเนี่ย ถ้าเอาเร็วมากๆ โดดบ่อไปที่ดรีกัน ขี่ม้าไปที่นี่ แล้วค่อยไปใช้มังกรตรงนั้น อันนี้เร็วมาก แต่ถ้าจะแบบว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศการใช้มังกรก็บินตั้งแต่เวเลียมาที่นี่เลย อันนี้ก็จะได้นะครับ อ่ะ แต่ผม เอาเร็วเข้าว่า เออ เราขี่ม้าไปโดดบ่อดีกว่า ไปที่ดรีกันแล้วค่อยเรียกมังกรที่นั่น จะ จะชิลกว่า โอเค เรามาถึงที่กันแล้วนะครับ จากนั้นเราติ๊กไปที่จุดตรงนี้นะ จริงๆ ติ๊กไปที่โหนดหลุมศพเซเลคานก็ได้ครับ แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนมังกรที่นั่น ถ้าเรามีเพกาซัสนะ ถ้าเรามีเพกาซัสบินได้อะไรอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้มันจะ มันจะสะดวกกว่า เพราะว่าถ้าขี่มังกรตั้งแต่แรกเนี่ย มังกรช้าครับ ช่วงแรกจะช้ากว่าจะบินกว่าจะพุ่งไหนต้องรอพุ่งอีกอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาแบบเนี้ยเพื่อนๆถึงเลย ใช่ไหม อ่า เนี่ย แบบว่า แป๊บเดียวก็ ถึงพื้นที่แล้ว ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบนนะครับ พอเราต้องขึ้นข้างบนเนี่ย เราก็เรียกมังกรมาเลย ปึ้ม พอมังกรมาแล้วก็บินขึ้น นี่ โอเค เนี่ย มาด่งมาโดดตรงนี้คือง่ายเลยนะครับ ภารกิจอะไรที่ต้องมาปีน ต้องมาเก็บความรู้ ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นง่าย ทุกอย่างง่ายไปหมด พอมีมังกร กด อี พุ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน พุ่งขึ้นไปอีก เออ อ่า ทีนี้ จี เอ็ม อยู่ตรงไหน ทึบ โห ผมว่าอยู่บนไหล่แน่เลย ใช่ไหม อยู่ตรงไหล่ของ โอ้โห ติด เวลาพุ่งขึ้นก็หามุมดีๆนะครับ หามุมพุ่งดีๆ โอเค ผมว่าอยู่ช่วงไหล่แน่ๆเลยใช่ไหม นี่นี่นี่อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ นี่ไง อยู่ข้างบนเหรอ แต่มันมีจุดอยู่นะ เนี่ย จี เอ็ม นี่แหละ อยู่ตรงไหล่ อยู่ตรงคออ่ะ อยู่ตรงหัว บินหานิดนึง เนี่ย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  อยู่ตรงนี้แหละ เออ ดี เห็นไหม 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 เออ ดี ก็บินขึ้นมาเหนือหัว เหนือหัวเซเลคานนะนะ เสร็จแล้วก็ลงจอด มันลงจอดไม่ได้ก็กดชิป อาร์ นะครับ ลงมา นี่ เห็นไหม อ่า ยืนหันหน้าเข้า <laughs> ยืนหันหน้าเข้าด้วยนะ เออ ยินดีกับท่านด้วยที่สามารถมาถึงที่นี่ได้ อืม โอเค เสร็จ อ๋อ หาแค่ใครคนใดคนหนึ่งเหรอ หาคนเดียวเหรอ หาคนเดียวเหรอ อ๋อ มันไม่ได้หาทุกคน หาแค่คนเดียว ใช่ไหม ใช่แหละ ก็เขาบอกว่าให้เรา เอ่อ อยู่ตามจุดสูง ท่านสามารถเยี่ยมชมวิวทิวทัศน์ เพียงจุดเดียวเพื่อทำให้ภารกิจสำเร็จ อ่า แต่หากท่านอยากชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกว่านี้ ให้ลองเยี่ยมชมวิวทิวทัศน์ในจุดอื่นๆด้วย โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว ก็คือกิจกรรมนี้ให้หาแค่ที่เดียว หาจุดเดียวนะครับ ก็ เอ่อ สำหรับบางท่าน อ่า มุมนี้อาจจะไม่สะดวก เราก็ไปจุดอื่นได้นะ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูทั้งสี่จุดเลยละกันนะครับ จุดนี้อยู่ตรงเซเลคานนะ อ่า สำหรับท่านไหนที่อยากจะมานะครับ ก็อยู่ตรงเซเลคาน อยู่ด้านบนนะ อยู่ตรงหน้าของเซเลคานนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ล่วงลงมาแล้ว ว้า <laughs> แต่ก่อนตรงนี้มันต้องกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปเนาะ เออ ก็เทคนิคอันนึงที่ทางทีมงานเขาแนะนำให้เราทำก็คือถอยหลังเดินชนกับกำแพงนะครับ แล้วเราจะมีโหมดผู้ชมตรงนี้เกิดขึ้น ไอ้โหมดผู้ชมนี้ทำให้เราอะใช้กล้องแบบอิสระได้ประมาณหนึ่ง นี่ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศได้นะครับ เราอาจจะแบบอยากได้ภาพสวยๆอย่างเงี้ย เราก็เอามาถ่ายรูปนึกออกไหม เออ อย่างมุมนี้สวยอย่างเงี้ย เราก็ถ่ายนะครับ แต่ด้วยความที่มันมีไอ้พวกเนี้ย บางทีมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ นะ แต่มันก็มีโมเมนต์ที่เราสามารถถ่ายรูปได้แบบนี้นะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ้าเราปรับภาพสวยๆอะไรเงี้ย แอบเซเลคานมันก็จะมีตำนานของเขาอยู่นะ เป็นเทพอะไรอย่างงี้ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะถ่ายรูปในพื้นที่นี้ได้ อ่ะ อันนี้คือจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันก็คือหมู่บ้าน L นะ หมู่บ้าน L เนี่ย เอ็น ตัว จี เอ็ม เขาจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะครับ ไปด้วยมังกรนี่แหละ ไหนๆก็เดินทางแล้วก็มังกรมาเลยแล้วกัน ข้อดีของมังกรนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือถ้าเป็นการเดินทางในระยะที่ไม่ได้ไกลกันมาก แล้วเป็นแบบต้องข้ามทวีปอย่างเงี้ย มังกรจะดูมีภาษีที่ดีกว่าในการเดินทางนะครับ เพราะว่าเขาบินเป็นเส้นตรงเนาะ อ่า เขาบินเป็นเส้นตรงไปเลย ในขณะที่อย่างเพกาซัสอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีการบินล่อน อาจจะต้องลงพื้น แตะพื้นบ้าง เพื่อ เพื่อเดินทางต่อ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถามว่ารูปแบบคล้ายๆกันไหม คล้ายๆกันเลยนะ รูปแบบคล้ายๆการเดินทางใน ใน ใน เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นเส้นตรง ที่คล้ายกันแต่มังกรเนี่ยเหมือนไปเรื่อยๆอ่าในขณะที่เพกาซัสเนี่ยจะต้องแบบ ลงไปแตะพื้น ลงไปนิดนึงนึกออกไหมสัมผัสพื้นแล้วก็ค่อยบินต่ออะไรแบบนี้ นะฮะ อ่ะแล้วก็สำหรับมังกร เพื่อนๆหลายๆท่านบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับก็ระหว่างที่เราบินบินมังกรไปเนี่ยเราเห็นบรรยากาศตรงไหนทิวทัศน์ตรงไหนสวยๆเราถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ลงใน screenshot ได้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม นะ ถ้าถ่ายรูปได้สวยมากแล้วได้รับคัดเลือกเนี่ยก็จะได้รับมังกร ซุกซนหนึ่งตัวนะครับ เขาคัดสิบคนนะเขาหาสิบท่านนะครับก็มีโอกาสที่ท่านจะได้รับ สัตว์เลี้ยงมังกรซุกซนฟรีๆนะครับจากการถ่ายรูปนะแค่แบบว่าหามุมบรรยากาศตรงไหนที่เราชอบอะไรเงี้ยเราบินแต่ต้องขี่มังกรนะต้องเป็นแบบกำลังขี่มังกรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปไป กด Ctrl U กด เอฟ หนึ่ง เพื่อที่จะถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าปรับภาพเป็น Remaster ก็จะสวยมากนี่ดูเด่นไหมมีจังหวะแบบ ตีโค้ง เห็นไหมเออมีแบบช่วงตีโค้งท่ามีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถ่ายรูปได้อยู่ที่ เราเนาะว่าเราจะกดถูกจังหวะได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เรากำลังจะถึง จุด ต่อไปของหมู่บ้าน L นะครับ จุดนี้สำหรับคนที่จะมาหมู่บ้าน L นะก็ เอ่อกดเกิด ถ้าโดดบ่อมาก็โดดบ่อมาที่หมู่บ้าน L ได้เลย นะครับ อ่า โดดบ่อมาที่นี่นะครับที่หมู่บ้าน L เนาะ จากนั้นเนี่ยเดินทางมาบริเวณตรงนี้ตรงที่ผมอยู่นี่ อ่าเห็นเขาติ๊กพิกัด จี เอ็ม ไว้แถวนี้นะ นี่ จี เอ็ม โอ้แล้วพอแบบเราทำ quest ไปแล้วอะจุด จี เอ็ม มันไม่โผล่อะคือถ้าถ้า ถ้าเรายังไม่ทำ quest ผมว่าจุด จี เอ็ม มันจะโผล่เหมือนตรงเซเลคานเมื่อกี้ที่จุด จี เอ็ม มันจะโผล่เว้ยแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้แบบว่าเราทำเสร็จไปแล้วอะแล้วเราจะมาหาจุด จี เอ็ม จะไม่โผล่แล้วซึ่งหมู่บ้าน L ง่ายครับหมู่บ้าน L มาง่ายอยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ยมองอันนี้คือหมู่บ้าน L จี เอ็ม อยู่ตรงนี้ใต้ต้นไม้ต้น ต้นซีดาหิมะนะครับแล้วก็ถ้าเปิดแผนที่ แล้วเป็นแบบมุมเก้าสิบองศานะอยู่แค่ตรงนี้เองครับ อยู่ตรงนี้ต้นไม้ต้นแรกของตรงนี้นะเทียบเงี้ย เอออยู่แค่นี้เองง่ายมากนะครับไม่เหมือนเซเลคานเนาะเซเลคานอยู่ตรงบนหัวต้องไปเกาะอะไรเงี้ยต้องบินขึ้นไปเชิดขึ้นไปอันนี้คือสมมุติคุณ เอ่อกดมาโผล่ที่หมู่บ้าน L โดดบ่อมาผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดแถวบริเวณไหนนะ แล้วคุณก็วิ่งมาเนี่ย ตรงเนี้ย ง่ายมากนะครับเอออันนี้ง่าย อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปที่น้ำตกเอเบอร์กาดนะครับเอเบอร์กาดนะน้ำตกเอเบอร์กาดเนี่ยน่าจะยากนิดนึงเพราะว่า จี เอ็ม เขา เอ่อน่าจะอยู่ในมุม แบบว่า ขอบน้ำตกอ่ะ เออซึ่งน้ำตกเอเบอร์กาดเนี่ยจะอยู่บริเวณของตรงนี้นะครับเราก็บินทะลุขึ้นไป นี่เขาจะอยู่แถวนี้แต่คิดว่าเขาน่าจะอยู่ ตรง น้ำตกอ่ะใต้น้ำตก ไม่งั้นมันจะดูแบบง่ายเกิน ซึ่งตอนนี้ หมู่บ้านแอลง่ายนะครับบอกไว้ก่อนเลยสำหรับบางคนที่อาจจะแบบว่าเอ้ยยังไม่ได้ทำเลยกิจกรรมนี้ทำที่ไหนดีมาหมู่บ้านแอลครับแนะนำง่ายสุด เออ ไม่ต้องบินเยอะ ไม่ต้องหาเยอะนะแค่บินบินมาโฉบๆแถวนั้นก็เจอแหละ จี เอ็ม โอเคเดี๋ยวเราไปน้ำตกเอเบอร์กาดกันโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเอเบอร์กาดเรียบร้อยนะครับ จุดที่ จี เอ็ม อยู่เนี่ยผมว่าอยู่ข้างล่าง เนี่ยอยู่อยู่ช่วงโซนตรงเนี้ยเดี๋ยวเรา โฉบลงไปดู เอ๊ะหรือคนนั้นไม่ใช่อันนั้นต้นไม้ <laughs> คือพอมันไม่มีจุดแล้ว มันจะมองหายากนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้นั่นหรือเปล่า ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเหมือนจะใช่เลย อ้าวไม่ใช่นี่มันก้อนหิน น่าจะอยู่โซนฝั่งนี้ เพราะว่าเขาถ่ายรูปมาแล้วเขาเห็น นี่ไงเจอแล้ว เออนี่ดีๆอยู่ตรงนี้อยู่นี่เห็นไหมมีคนเห็นไหม โอเคลงก่อน ปึ๊บ เอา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 บั๊ก อ่ะนะครับ น้ำตกเอเบอร์กาดอยู่ข้างๆกับหมู่บ้านทาลีฟ จี เอ็ม จะอยู่ บริเวณเหนือน้ำตกขึ้นมาหน่อยอันนี้คือพื้นด้านล่างนะครับ มองกลับไปหมู่บ้านทาลีฟตรงนี้นะ จี เอ็ม จะยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่ง อืม อย่างที่บอกคือถ้าผมแนะนำหมู่บ้าน L ดีสุดตรงนี้มัน ตรงนี้มันคือมุมอ่ะมันคือแบบ เออมันแบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ถามว่ามาได้ไหมระหว่างทางคนที่ขี่ม้าผ่าน ก็แวะได้ถ้าเป็นเพกาซัสนะถ้าเป็นเพกาซัสก็แวะมาแต่ถ้าเป็นดีนี่เนี่ยอืมมันขึ้นมันขึ้นยากอ่ะมันก็ต้องปีนปีนปีนขึ้นมาเพื่อมาหา นะครับก็จุดจะอยู่ตรงนี้ อ่าจุดจะอยู่ตรงนี้ ก็ เรียบร้อยนะครับ จี เอ็ม คนที่ อันนี้เอเบอร์กาดคนที่สี่ อ่าหมู่บ้าน L คนที่สามนะครับเอเบอร์กาดคนที่สี่ สุดท้าย นะ จี เอ็ม ที่อยู่ที่เอ่อประตู บาฮัน นะครับ จี เอ็ม ที่อยู่ที่ประตูบาฮันป่ะเดี๋ยวเราเดินทางเอ่อแต่ว่าเวลาเรียกมังกรเนี่ย หามุมดีๆนะครับเพราะว่า ผมเวลาเรียกมาแล้วแบบมันปีนไม่ได้เนี่ยมันขึ้นไม่ได้ มันบั๊กทันทีเลย แล้วเราจะขึ้นไม่ได้เลย อ่า พยายามเรียกในที่โล่งๆนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่ประตูบาฮันนะครับ แต่จุดที่เราต้องติ๊กคือบนภูเขานะ บนหน้าผานี้นะครับ ไปเลย เดินทางด้วยมังกร ไปเลย ถึงแล้วนะครับ กับ โอ้โห พอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันเป็นโซนไอ้นี่เลยวะ ประตูบาฮันนะครับ ประตูบาฮัน เพื่อนๆบินมังกรขึ้นมาเหนือประตูนะ นี่นะ อ่า ข้างล่างคือโหนดประตูบาฮันนะครับ บินมังกรขึ้นมา จี เอ็ม อยู่ข้างบนเลยนะครับ เนี่ยบินขึ้นมาตรงจุดผมเนี่ยนะ นี่นะ แบบนี้นะ เออ เนี่ย จี เอ็ม อยู่ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ เอา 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 ผมหยุดไม่ได้ ผมไม่สามารถหยุดมังกรได้ โอเค หยุดละ เรียบร้อย โอเค เออ พอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันเป็น มันเป็นทะเลทรายเลยครับ เป็นโซนทะเลทรายเลย เออ แต่ตรงนี้ไม่เป็นเว้ย นี่ อ่า เนี่ย อยู่จุดตรงนี้เลยนะครับ อยู่ด้านบนเลยนะ ของประตูบาฮันนะครับ ประตูบาฮันก็ง่ายครับ ประตูบาฮันง่าย แต่ว่า อืม จะมาเนี่ย อาจจะ อาจจะยากนิดนึง อาจจะยากนิดนึง คือจุดที่โดดได้ก็คืออันติโนวา โดดมาตรงนี้นะครับ โดดมาตรงนี้แล้วขี่ม้ามา สมมติถ้าจะขี่ม้านะ ก็ขี่ม้าวิ่งมา มาแถวนี้ แล้วก็เรียกมังกรตรงนี้ แล้วก็เชิดหน้าขึ้น เจอ จี เอ็ม ได้เลยนะครับ หรือ หรือพอเราโผล่แถวนี้นะ เราโผล่แถวนี้ เราก็หาที่โล่งๆ เรียกมังกร แล้วก็บินตรงมาได้เลยนะ บินตรงมาได้เลยตรงนี้ อ่ะ ก็สำหรับผม ถ้าแนะนำเพื่อนๆที่จะมาที่นี่นะครับ คือบริเวณตรงนี้มันจะเห็นวิวแบบนี้ นี่ อ่า ตรงนี้ก็เอาไว้ดูวิว มองไปที่โซนของ เอ่อ เมเดียนะครับ แล้วก็ทะเลทราย แล้วก็ใช้เก้าอี้ได้นะ กดเก้าอี้แล้วก็สามารถเซตแบบนี้ได้นะ แต่นี้จอผมมันโหลดไม่หมดนะ มันเลยไม่สวยนะครับ หรือเป็นช่องแคบตรงนี้ นี่ก็ได้บรรยากาศเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย ฟีลลิ่ง เออ นะ อันนี้นะครับ คือพามาดูทั้งสี่จุดนะฮะ แล้วก็พิเคราะห์ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเลือกเอาแบบจะมาเนี่ย ผมแนะนำที่ไหนนะ ก็ตอนนี้จะมีสองจุด ก็จะมีที่นี่นะครับ ประตูบาฮัน กับอีกอันนึงก็คือหมู่บ้าน L หมู่บ้าน L ง่ายมากนะครับ หมู่บ้าน L เนี่ยเวลาเรากระโดดบ่อมาเราจะมาโผล่แถวนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ มันจะโผล่แถวเนี้ย แล้วเราก็เดินทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่ง จี เอ็ม จะอยู่แค่ตรงนี้เองครับ ไม่ได้สูงอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ มังกรด้วยซ้ำนะไอเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้มังกรนะแค่ม้า วิ่งมาก็ คุยได้แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ส่วนกิจกรรมมีอะไรอีกก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับมีแค่นี้นะก็มีแค่นี้ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอ่อถ่ายรูป ได้นะครับถ่ายรูปได้นู่นนี่นั่นนะแต่มันไม่ได้มีเขาเรียกว่ามันไม่ได้มีภารกิจเพิ่มเติมมีแค่นี้นะครับแค่คุยกับ จี เอ็ม คนเดียวขอคนเดียวแต่ต้องไปรับ quest ที่ เวเลียก่อนนะครับต้องไปรับ quest ที่เวเลียก่อนแล้วหาสักคนหนึ่งของ GM Gold ในสี่พื้นที่ที่ผมพาไปดู จากนั้นเพื่อนๆส่ง quest เสร็จได้รับ item เป็นเหรียญ จี เอ็ม ตัวนี้นะครับเมื่อได้เหรียญตัวนี้แล้วก็รอจบกิจกรรมก็จะได้เล่าของยงวังแล้วก็ห่อการคุ้มครองแห่งมังกรนะครับเท่านั้นนะ เสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วแต่ก็อย่างที่บอกไประหว่างขี่มังกรบินผ่านเมืองบินอะไรมาถ้า feeling ตอนนั้นบรรยากาศตอนนั้นหรือความรู้สึกตอนนั้นเอ้ยมันสวยดีเว้ยแบบนี้มันสวยดีจังหวะมังกรล่อนจังหวะอะไรเงี้ยเอ้ยชอบมากเลยก็กดถ่ายรูปตอนนั้นแล้วก็ไปเล่นอีกกิจกรรมหนึ่งร่วมกันได้นะครับเป็นกิจกรรมส่งภาพถ่ายตอนเราขี่มังกรนะประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าอย่าลืมทำกันนะครับง่ายมากๆเลยนะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเจอกันบ๊ายบายจ้า